I was yours.
ฝรั่งที่เราเห็นอยู่ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่อ้อยเก็บฝรั่งมานะคะจะนำมาแปรรูปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะซึ่งวันนี้พี่อ้อยตั้งใจว่าจะทำผลิตภัณฑ์สามอย่างเลยค่ะสิ่งแรกเลยค่ะก็คือน้ำฝรั่งนะคะน้ำฝรั่งเป็นส่วนของทับทิมการนะคะเป็นแบรนด์ของทับทิมการค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นน้ำฝรั่งสกัดนะคะจะมาทำเป็นฝรั่งอบแห้งค่ะฝรั่งอบแห้งตัวนี้ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะเราจะอบในโดมตากพลังงานแสงอาทิตย์ของเรานะคะแล้วก็ทำไวน์ค่ะเดี๋ยวเราจะบอกถึงขั้นตอนว่า ตั้งแต่แรกเลยเราจะเลือกฝรั่งแบบไหนนะคะที่จะมาทำอบแห้งจะมาทำน้ำฝรั่งแล้วก็จะมาทำเป็นไวน์นะคะเดี๋ยวตามไปดูได้เลยค่ะ ฝรั่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนก็คือฝรั่ง ดีนะคะเพียงแต่ว่าของเขาเป็นไซส์เล็กเราจะมาทำน้ำฝรั่งแล้วก็อบแห้งค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนจะเห็นว่าน้ำฝรั่งของเรานะคะเป็น โลโก้ก็คือสวนทับทิมการนะคะฝรั่งสีชมพู อันนี้เป็นน้ำฝรั่งสกัดนะคะ สกัดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็ อบแห้งนะคะ ฝรั่งไส้แดงอบแห้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้สวนทับทิมการเหมือนกันค่ะที่เราคัดสรรมาทำ นี่ค่ะ ฝรั่งที่เอ่อมีผิวไม่สวยบางลูกนี้เราจะต้องเลือก ล้างให้สะอาดก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาตัดแต่งนะคะนี่คือวิธีตัดแต่งค่ะ เห็นไหมคะที่ไม่สวยแล้วก็ทิ้งไปค่ะแล้วก็จะเหลือ ที่นี่อันนี้คือตัดแต่งแล้วนะคะ นี่แหละค่ะคือหนึ่ง จะดูว่ารูปทรงที่เราตัดแต่งมันไม่ได้ขนาดถ้าเรามาทำอบแห้ง เอ่อขนาดหรือชิ้นที่เราต้องการมันไม่ได้ แล้วก็ ถ้ามันมีลักษณะแบบนี้เราก็ไม่อยากจะเอาไปทำน้ำฝรั่งนะคะเราเลยจำเป็นต้องคัดฝรั่งพวกนี้มาเป็นฝรั่งที่ทำไวน์ เนี่ยค่ะฝรั่งที่ทำไวน์นะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้รู้ไหมทำไมทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะฝรั่งดีๆทำไมเราไม่เอาไปขายเป็น เป็นฝรั่งสด เป็นกิโลไปซึ่งจริงๆแล้วฝรั่งสดเป็นกิโลมูลค่าก็โลหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทแล้วนะคะแต่ว่าส่วนของเรานะคะคือเราจะเน้นไม่เอ่อไม่มีเคมีนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะมีบ้างสำหรับ ฝรั่งที่มันไม่ได้สวยทั้งหมดในสวนของเรานะคะ
Do now you're in my rear view. Yeah. Ooh, no turning back. So we know it wasn't all bad. Now it's time to say goodbye.